สวัสดีค่ะวันนี้แปลกๆหน่อยนะวันนี้เรามาเปิดรายการที่วัดแขกถนนสีลมเราจะมากินเขาเรียกอะไรอะอาหารอินเดียว่าง่ายๆก็เป็นของเพื่อนเรานี่แหละอยู่ซอยนี้สีลม20แสนไปแึ้นไปขึ้นไปขึนไปมาคุยกันเจ้าของร้านดีกว่ามานี่สวัสดีค่ะสสวััดีครบชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะแคทพิชาม ชื่ออะไรคะอบิบีนเตสอะไรนะพูดชื่กล้องดิอบีบินร้านอาหารฮาลาลฟู้ดอบดีบีนรน้านอาหาฮาลาลฟู้ดอับเบบับเบบเกน่าเกนช้าช้าอบีบีนร้านอาหารฮาลาลฟู้ดอ่ะไปเราไปดูร้านตัวอนดับหนึ่งก็มานี่นะข้าวซอยข้าวซอยแล้วก็ นี่มากชนีตัวนี้เปนคนแนะนำมาร้านนี้ร้านนี้อร่อยและถูกมากจริงคือดีคือดีดีแนะนำก่อนจริงเสมอเต็มโต๊ะเต็มโต๊ะพูดกับเจ้าของร้านแมทให้เขาแนะนำวินด้วยเพราะอยากเดิจะถามว่าอะไรเกิดเจ้าของร้านคะใช่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่ชาบนะพี่ชามที่เราแนะนำตั้งแต่ต้นคลิปเจ้าของร้านค่ะโอเคสวัสดีค่ะสสวัดโต๊ะ what you have what it is I will tell you about first chicken karai chicken karai <curry. S 2> this is chicken karai this we make with fresh chicken with tomatoes uh, no onion <c oughs> and with black pepper <c oughs> this is our most delicious thing in Pakistani our डोनों ओह มันก็คือไก่ไก่ถ้าเป็นก็คือแกงไก่บ้านเราแต่ก็ใช้พวกเครื่องแกงทางบ้านเขาที่ทิมก่อนมาจากที่นู่นเลยซึ่งรสชาติมันก็จะไม่ได้มีกลิ่นจัดจ้านขนาดนั้น มาลองกันโอเคแล้ว and next okay. next this is barbecue chicken kebab Bar <becue> yes this we m a k in g tandoor barbecue grill chicken chicken ก็ตั้งไก่ไก่ที่เหมือนเหมือนย่างเอาไปย่างในในโอกอ่ะเหมือนไก่อโกลบ้านเราแต่มันเป็นสไตล์ของเขานะสองอย่างต่างกันไหมสองกินหรือว่าเหมือนกันเหมือนเซฟเซฟ and we have t h r e e t y p e of kebab ชิคกันกะบับบียกะบับเลมกะบับมีมีมีเนื้อแกะมีเนื้อเนื้อวัวแล้วก็มีเนื้อไก่ที่สามอย่างแต่วันนี้คือเขาเอามาให้เราลองก็คือเป็นไก่ไก่กะบับโอเคแอนเน็ก now I present you the most our sign this is chicken churro นมากินนมากินมากนมากินมากินมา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 มากินม and when we start people are liking it Thai people, Europeans, Russians, Indian, Pakistan everyone liking it this we steam it first for 15 minutes then we deep fry Next is hummus this is basically Arabic appetizer yeah, this is Arabic appetizer People eat before like with naan, okay. roti what, before. What What do put inside? This is uh, basically uh, dal. We call it dal chana. Uh, and yeah. also in this add uh, like olive oil. Uh, olive oil. Two, so two, two. This very, very healthy. Okay, need to eat this. It is naan. Oh, naan. Naan. means naan. เดลมปปาณิปุริแป้งปาณิปุรปาิปุรอ๋อนี่เราไปหลายร้านก็จะมีหลายร้านนะแต่ว่าต้องลองชิมว่าร้านนี้เป็นสปิร้านอาหาเราว่า this is we make our own sausages like this i l i sauce มะขามมะขามอันนั้นอะไรอันนี้ like can say mint and this sauce and m i potato channel มีสอแบบอันนี้มิ้นกับมะเขือเทศอันนี้มะขาม นีอ basically e n นเดียนพ i นิมสไตล์โ a เคโอ a นีือนี i s is butter chicken butter chicken ก็คือเนยเนยไก่ก็คือแกงที่มันใส่เนยไปด้วยตักดักดัดักักดูเนื้อิอ่าอันนี้ก็คือไก่ไก่กไก่ไก่ โอเคนั่น Like อย่งนี้กันนั้น Like you can eat butter chicken with garlic na butter na and a n what it is This is this is puri This is like people e a t i n breakfast in Pakistan, India people like it very much it i same l s a same just yes same but the floor is different อ๋อก็คือวิธีคือมันเหมือนกันแต่การทำต่างกันก็คืออันนี้อาจจะใช้ออยน้ำมันด้วย ในการทําให้มันสุกอันนี้ก็คือเข้าไปอบนะโอบอย่างเดียวประมาณนั้นอ่ะ and filos northeast this is chicken con soup soup ข้าวโพด this is chicken con soup มีไก่มีไก่ด้วยโอเคไหนทีนี้โอเคจะลองลองชิมนะคะไอพิลชัยพูดใช่ thank you thank you thank you ขอบคุณค่ะนี่คืออันนั้นอะไรเพื่อนลองอะไร คือดีรสก่อนมากินรักบัตเตอร์ชิคเก้นชิคเก้นก็คือเนยอ่ะบัตเตอร์ก็คือเนยชิคเก้นแล้วก็มีเครื่องเทศเขาเนาะแต่เรากินซียด้วยด้วยกินกับกับนาดแป้งผลแป้แต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันอีกแล้วเอ้ามไหแล้วก็กินด้วยมือด้วยมือถึงจะอร่อยอร่อยเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาหาร รู้เหมือนไอ้นี่นะอ่านเรียนนะคะอ่ะมาลองพนังเป็นคนแนะนำร้านนี้มาอร่อยแต่อร่อยจริงถ้าไม่มีนางก็ก็ฟังเรื่องๆค่ะไปอ่าไม่ไม่ได้กินเครื่องเทศเลยอืมอืม นี <ie> ่น <pun s> <c ười> really <Jones> ่าจะกินได้นี่แบบไม่ค่อยเผ็ดอร่อยเลยอร่อยอันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหมอันนี้คือเขาบอกว่ากิ๊กเช้นไทยก็คือเหมือนแกงไก่อ่ะแต่แกงแบบสไตล์บ้านเขาแกงไก่รอนอันนี้จะเผ็ดๆนิดนึงยเผ็ดดมว่ะแปลกว่ากลิ่นกลิ่นเครื่องเทศมันไม่เตไม่ เราเป็นคนที่ไม่ได้กินเลยเป็นคนกินได้ว่กินได้ทุกคนกินได้เมาป่าราาในปกอ่าอะไรนะกินไทยอืมเ็นแต่ว่าไม่ได้กินเติเทีมันจะเปรี้ ไม่ชอบอันนี้มากเลยอ่ะอันนี้แหละที่ติดใจแล้วราคาอะ2ี่เอากินรอี่คนือไม่ถึงกันอันะจอดีเรามองไก่ไหมล่ะได้ไม่จิกเลยจิกเลย ว่ต้องกินกับซอสอันนั้นเป็นซอสมิ้นอันนี้เป็นซอสพริกสีแดงนี่สือเผ็ดนิดนึงมิ้น์นี่ก็คือเผ็ดล็กน้อยไม่เยอะลองกินเะาๆกันลองกินเบากนลองจิ้มกัน อันนี้ออะไรนะเทอันนี้เป็นอันนี้่ l นาปออแลรนี่้ยอดืมันจะมีแบบเป็นปแต่เขาบอกาอกใ้องอดดร้านนคัไม่อันนี้คือเมนูทีทางร้านแนะนใชืออันนี้ไก่ทั้งตัวนาคาไม่แพงนะคะคือดูจากเมนูเมื่อกี้มันคือ ดงร้อยอ่ะดั้นแดงอ่ะง่ายอ่ะลองลออันนี้บเคบัอันนี้คืออชิคเก้นค่ะบอันนี้เพียงค่ะบต้องจิ้มไหมอัี้ต้องจิ้มจิ้มจิ้มจิ้บบนี้แหละขึ้นอยู่กับความชอบถ้าบางคนชอบเป็นมิ้น์หม่ก็ดีเสียวถ้าเป็นเผ็ดหม่ก็ดีแดงส้มดมบไม่มือน่ะพอดีบบแบ้า มันไม่คล้ายไก่สับไก่สับแล้วก็มีผงหนูไทยข้างในไม่บอกไม่รู้แล้วเป็นอาหารอินเดียเออมันไม่ไม่กินเออจริงกินง่ายอ่ะอือ่ีนี้แต่อันเนี้ยดูแบบว่าสุขภาพเกินเกินลองชิมดิลองชินดิเดี๋ยวเขาบอกว่าทำไมนี้ ต้องเกี่ยวอยนี้ติ่มก็ได้นะอันนั้นจะไม่มีรสชาติบอกติ่มนติ่มฉอยากรงาคาคุณผู้ชั้งแรกใช่ไหมครั้งแรกนี่ก็ไม่เคยกินกัน,นอันนี้คือถั่วใช่กินแบบยังไม่จิ้มนนะแล้วก็มีโอลิฟออยล์เป็นกิน็เป็นกินถั่วเหมือนเถ้อถักก่วแต่เขบอกว่า ปตีสูงอันนี้คือฟิลเหมือนอะหารสุภาพเพราะฉะนั้นสำหรับรสคุณลองมานแน่นดิเนี่ยทุกร้านทุกร้านที่ไปต้องมีเมนูนี้แล้วบอกซอสซอสเขาซอสเขาไม่เหมือนใครอันนี้เป็นซอสมะขามที่แต่ต่างบอกมันจะแบบทำสดทุกอย่างสดใหม่หมดเลยไม่เหมือนร้านเดิมไม่เหมือนร้านเนี่ยถ้าไปร้านหนึ่งจะได้กินเนี่ยซอสซอสเนี่ย

จะไม่เหมือนกับร้านอื่นร้ืจะเป็นเขียวกับส้มเนาะอย่างสมกันมันก็จะเป็นอีกแบบหนึง่งแล้วแต่คนชอบแต่ที่ที่กินมานะชอบนี่สุดชอบม,ม,มากเนะี่ยแนะนำเลยนะแนะนำมาแล้วนี้ต้องสั่งบัตเตอร์ชีสเคทอันนี้บอกก็ได้นะถ้าเกิดว่าคนไทยชอบกิเนเ็ด ใครชอบกินเผ็ดเนี่ยบอกเขาได้พอดีไก่ละลายในปากเลยยุบกินกันเลยไหมมาเรากินกันเลยโอเคเรากินแบบนี้ขออนุญาตนะคะไปไปขอกินก่อนนะอยู่มากไปไปทุกคนอิ่มมากแล้วอร่อยด้วยเราให้เจ้าของร้านเขาฝากร้านนึงเผื่อจะได้มามาถูกว่ามันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงฝากร้านเลยค่ะ Yes, this is from a baby restaurant and uh, we are here in Silo -Sou uh, so Our restaurant is here and you can if you cannot come you can order online on crab, food panda, line man, or we can deliver nearby also. So thank you so much for coming. You enjoy your food and please come again with Thank you so much. Thank you, ฮาบีบีบบอยู่ที่ซอยสีลม20ค่ะอร่อยมากทุกคนไม่ได้ยออไม่ได้อะไรเลยนะมันเป็นอาหารอินเดียที่แบบไม่ค่อยมีกลิ่น,นปกติอาหารเดียกกินแรงใช่ไหมคะแต่ว่าเนี้ไม่มีกลิ่นเลยกินได้อร่อยมากเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนจะพาไปกินอะไรสวัสดีคะ่คะบ๊ายบาย จะไม่ค่อยกินเพราะมันมีกลิ่น